4 วิธีการสร้างจินตนาการให้คุณสุขภาพดีครับ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างอยากหุ่นสวยเหมือนดาราฝากติดตามน้องออยด้วยนะครับ มนุษย์เรามีคุณสมบัติพิเศษข้อหนึ่งนะครับคือการมองเห็นภาพตัวเองในอนาคตและสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะครับหรือที่เราเรียกว่าจินตนาการนั่นเองครับ ข้อที่1นะครับคุณต้องมีต้นแบบนะครับว่าคุณอยากหุ่นดีเหมือนใครนะครับเพราะความสำเร็จในการลอกเลียนแบบสมองลอกแบบได้จากข้อมูลพื้นฐานที่เร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดคือการที่เราต้องการจะเป็นนะครับ ข้อที่2นะครับคือการมองเห็นภาพตัวเองให้ชัดเจนนะครับว่าเราเนี่ยจะเป็นคนคนนั้นแล้วนะครับ เทคนิคที่3นะครับคือการสะกดจิตตัวเองนะครับทำง่ายมากๆเลยนะครับในช่วงเวลาที่เราตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอนครับในช่วงนี้มันจะมีคลื่นสมองที่เรียกว่าคลื่นทีต้านะครับที่จิตของเราจะอ่อนแล้วก็ใช้ได้ง่ายครับ ข้อสุดท้ายนะครับคือการปล่อยวางครับให้เราเชื่อไปก่อนเลยครับว่าสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นแน่นอนฉันหุ่นดีแน่นอน